สวัสดีค่ะ คนว่างทั้งหลายนะคะ ก่อนอื่นเลยนะ ทุกคนได้อ่านชื่อคลิปของเราเปล่าแบบเราเขียนว่ากับดักอะทุกคน หรือว่าแค่เห็นหน้าเราแล้วก็คลิกเข้ามาเลย <laughs> อยากจะบอกว่า คลิปนี้ก็คือกับดักจริงๆ ก็คือไม่มีอะไร แล้วก็แค่ อยากคุยกับทุกคนเฉยๆ แบบคนเหงา 2020 อะนะ <laughs> อย่าเพิ่งโกรธแล้วนะแบบ <laughs> มันไม่มีอะไรจริงๆอะทุกคนแบบ เราใส่คำเตือนไว้นะทุกคน ใครเข้ามาก็อย่าโกรธเราละ เพราะว่ามันไม่มีอะไรจริงๆ อ้าวพูดซ้ำทำไมเนี่ย งั้นถ้าทุกคนไม่อยากมาเสียเปล่า งั้นก็ มีสัก20ไหมคะ <laughs> อยู่ดีๆก็โดนปล้นตังค์อ่ะ ปล้นตังค์มันดูไม่ดีเท่าไหร่ งั้นก็ โดนไถตังค์ หรือ ยืมตังค์ไม่ยืมเพราะว่าเราจะไม่คืนนะ <laughs> ใครพอมี เงินติดบัญชีสัก20ก็ แบ่งปันเราได้นะทุกคน <laughs> ที่คลิปนี้เกิดขึ้นมาได้ก็เพราะว่า เราคิดถึงทุกคนนะคะ แล้วก็อยากไลฟ์คุยกับทุกคนอีกแต่ ยังไม่พร้อม แล้วก็ เน็ตไม่พอ <laughs> ทุกคนรู้ไหมว่าความลับในการไลฟ์ ของเราเนี่ย เราใช้เน็ตอะไรทำไมมันกากจัง แล้วก็กระตุกจัง ก็คือว่า ทุกคนเคยเห็นใครแชร์ hotspot live stream บ้างปะ <laughs> เราแชร์ hotspot จาก โทรศัพท์ของเราเองแล้วก็ มาไลฟ์ <laughs> ขอบคุณมากเลยนะคะที่มันทำได้ ถือว่าโชคดีมากๆเลย <laughs> ทุกคนฟังเราบ่นมานานแล้วงั้นก็ ถึงเวลาที่ต้อง บ๊ายบายกันแล้ว เพราะว่าทุกคน น่าจะเสียเวลากับคลิปนี้ไปโดยเปล่าประโยชน์แล้ว งั้นก็ ขอโทษที่รบกวนเวลานะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ ดูคลิปนี้จนจบนะคะ คือแบบ น่ามหัศจรรย์มากเลยค่ะ <laughs> ขอบคุณมากค่ะ แสดงว่าทุกคนรักเราใช่ไหมที่ยอมดูคลิปเราจนจบอะเราก็รักทุกคนนะคะ งั้นก็ ลาไปก่อนจุ๊บ